สุดท้ายทุกคนแม่งอยากทำในสิ่งที่รักหมดแหละแต่คนแม่งออกจากงานที่ตัวเองไม่รักไม่ได้เพราะอะไร พุทธเจ้าบอกไว้อะคนจะทำงานทำกิจการอะไรก็แล้วแต่ให้ประสบความสำเร็จนะอิทธิบาท 4 อิทธิบาท 4 ก็คือฐานแห่งความสำเร็จ 4 ข้อ ข้อแรกฉันทะแปลง่ายๆเลยคือชอบ ถ้าแปลให้เห็นภาพเลยคือ passion เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดมึงทำอะไรแล้วมึงไม่ชอบมึงจะทำได้ดีไหมมันทำได้ไม่ดี ฉันทะเสร็จแล้วไงต่อ วิริยะแปลว่าอะไรถ้าแปลว่าเพียรเนี่ยมันเหนื่อยเลยคำว่าเพียรเนี่ยมันมีศัพท์ของมันโดยเฉพาะคือวายามะ แปลว่าพยายาม แต่วิริยะเนี่ยจริงๆแล้วมันคือลงมือทำจริงๆอ่ะภาษาอังกฤษก็ take action อ่ะมี passion แล้วมึงก็ต้องมี action ข้อ 3 จิตตะ จิตตะคือเอาใจใส่ภาษาอังกฤษก็คือโฟกัสมึงก็ชอบแล้วเนี่ยมึงก็ลงมือทำทำแล้วในเมื่อมึงชอบมึงก็ต้องทำได้ดีถูกป่ะทำไม่เลิกทำแบบเอาใจใส่ไป สุดท้ายวิมังสาวิมังสาก็คือมันทบทวนไตร่ตรอง แต่ถ้าเราแปลกันเล่นๆเลยนะแบบไม่อิงตำราเลยนะมังสาแม่งแปลว่าเนื้อ มันคือการลงมือทำอะไรปุ๊บมันจะเกิดเนื้ออย่างยิ่งอ่ะสิ่งที่เป็นน้ำมันจะถูกคัดออก สิ่งที่ใช่มันจะคงไว้สิ่งที่ไม่ใช่มันจะถูก drain ออกไปเนี่ยมันคือโมเมนตัมเนี่ยคือฐานแห่งความสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าทำงานที่รักกับรักงานที่ทำมึงก็ต้องทำทั้งคู่ถ้าเกิดว่ามึงไม่มีฉันทะไม่ชอบในสิ่งไหนมึงทำได้ไม่นานหรอกโดยธรรมชาติ แต่ถ้าว่ามึงอยู่ในสภาพบังคับที่จะต้องทำเพื่อให้ได้วันหนึ่งได้ไปทำในสิ่งที่ชอบ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งมันคือการสะสมสั่งสม ไม่มีใครชอบออมเงินหรอกแต่ออมเงินเพื่ออะไรออมเงินเพื่อจะไปทำในสิ่งที่รักเหมือนกัน มันบังคับให้รักกันไม่ได้หรอกแต่ว่าการที่เราต้องทำงานบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ได้รัก เพื่อจะเก็บหอมรอมริบสั่งสม connection สั่งสมทักษะ สั่งสมบารมีสั่งสมประสบการณ์ เพื่อจะได้ไปทำในสิ่งที่เรารัก อันนี้ไอสิ่งที่เราทำโดยที่ไม่รักมันเป็น subset ของสิ่งที่รักไหมคำถามคือเราทำวันนี้เพื่อที่เราจะได้ไปทำในสิ่งที่รักหรือเปล่าล่ะมึงรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยมึงทำไปมึงทนทำในสิ่งที่มึงไม่ได้รัก เพื่อจะได้ไปทำในสิ่งที่รักสักทีเนี่ยอันนี้มึงทำไปเลย แต่ว่ามึงต้องตั้งเป้าหมายนะมึงต้องชัดเจนนะว่ามึงจะทำสิ่งนี้ไปถึงเมื่อไหร่ได้เงินเท่าไหร่ได้ทุนเท่าไหร่ได้ความรู้ประสบการณ์เท่าไหร่ถึงจะตัดสินใจเลิกทำในสิ่งที่ไม่ได้รักไปทำในสิ่งที่รัก สุดท้ายทุกคนแม่งอยากทำในสิ่งที่รักหมดแหละ แต่คนแม่งออกจากงานที่ตัวเองไม่รักไม่ได้เพราะอะไร มึงไม่ตั้งเป้าหมาย มึงไม่จริงจังกับการมีเป้าหมายชีวิต มึงแม่งไม่ออกแบบชีวิต มึงไม่วางแผนชีวิตมึงอะมึงไปฟังพี่โจนจันไดเนี่ย กูฟังแล้วแบบโอ้โห คือเห็นชัดเจนเลยว่าคนที่มีเป้าหมายชีวิต คนที่เขาวางแผนชีวิตว่าชีวิตเขาต้องการแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันเป็นยังไง มันงดงาม มันสวยงามเนี่ยบางครั้งบางทีกูคิดนะ กูทำคลิปทำอะไรเนี่ยวุ่นวายเปล่าๆวะ แต่ก็คิดไปคิดมาถ้ากูไม่ทำเนี่ยใครจะทำวะ เวลามีใครออกมาทำอย่างกูโดนด่าโดนด่าปุ๊บถอย โดนด่าปุ๊บหนี โดนด่าปุ๊บเลิก แล้วอย่างนี้แม่งเมื่อไหร่แม่งจะมีคนคนหนึ่งลุกขึ้นมา แล้วก็มาทำแบบนี้ทำไปเหอะทำอะไรทำไปอย่าลืมอย่างเดียวอ่ะมึงต้องมีเป้าหมายพระพุทธเจ้าบอกเลยอย่างแรกนะ เวลาที่คุณจะต้องการพ้นจากทุกข์อันดับแรกสัมมาทิฏฐิก่อน มึงต้องเห็นตรงเห็นชอบเห็นใช่ก่อน สัมมาทิฏฐิคืออะไร คือข้อแรกของมรรคแปดสัมมาทิฏฐิเนี่ยสำคัญมาก ทิฏฐิมันเป็นคำเดียวกับคำว่าทฤษฎี มันเป็นคำเดียวกับคำภาษาอังกฤษว่า theory รากฐานของมันนะมันคือคำว่าความเห็น มึงต้องเห็นก่อน มึงจะเอาอะไรวะชาตินี้ถ้ามึงไม่เห็นตรงนี้ก้มหน้าก้มตาทำหาอะไรไปเผลอๆแป๊บเดียวมึงเกษียณแล้วยังไม่ได้ใช้ชีวิตเลย มึงใช้ชีวิตสับสนทุกวันนี้เพราะมึงไม่รู้ทิศความเร็วกับทิศทางอะไรสำคัญกว่ากันทิศทางสำคัญกว่าความเร็วมึงต้องเซตทิศทางก่อนมึงจะไปญี่ปุ่นเงี้ยมึงก็รู้ว่ามึงต้องไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือตั้งเข็มลงไปตะวันตกเฉียงใต้มึงไปไหนนั่นมาลดีฟไอ้ห่าคนละทางช้าเร็วอีกเรื่องนึงมึงจะไปเร็วมึงก็ขึ้นเครื่องบินไปมึงจะไปชิวๆมึงก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วมึงก็ไปขึ้นฝั่งที่ไหนก็ไม่รู้แล้วมึงก็ไปต่อเรือเอาถ้ามันมีนะอย่างมาลดีฟอย่างเงี้ยมึงจะพายเรือไปก็ได้ถ้ามึงเพียรน่ะถ้ามึงอยากเสพท้องฟ้าทะเลสายน้ำปลาฉลามปลาวาฬมึงก็พายเรือไปดิแต่ถ้ามึงต้องการไปเร็วมึงก็นั่งเครื่องไปแต่มึงต้องรู้ก่อนทิศทางแม่งสำคัญกว่าความเร็วมึงจะไปเร็วจะไปเร่งไปรีบไม่ได้หรอกอยากสำเร็จเร็วๆทำไงมึงคิดก่อนไหมความสำเร็จของมึงคืออะไรใช่ป่ะ <laughs> ขึ้น